สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกับบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางเลขวิ่งสายทหารเนาะพี่น้องมื้อนี้ขอให้ เอฟ ซี ยายไพศรีสุขุสุขคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกคู่ทุกคนเด้อจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางนี้เป็นแนวทางสายทหารงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าสายทหารสูตรนี้วิ่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเข้าแต่เลขวิ่งเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นให้หนึ่งสี่ก็หนึ่งแปดออกหนึ่งเก้าเนาะจ้ะมาตามต่อจ้างงวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าสายทหารวิ่งสามล้านเปอร์เซ็นต์สามมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องสามหนึ่งและสามสอง สามหนึ่งน่าจะเต็มเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ้าวว่าไปตามสูตรค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้สำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเหยียบอยู่บนเนาะจ้า อ่าหนึ่งสามสี่และสามสี่เนาะค่ะ มากระจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอันรวยล้นฟ้าว่าสั่นเนาะจ้ะเพิ่นให้มาไทยชุดเต็มว่าสั่นเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าสามตัวชุดเต็มอยู่ที่เก้าหนึ่งแปด สองเก้าศูนย์ เอ่อ สองเก้าแปดและสองเก้าหนึ่ง สองตัวชุดเต็มมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสอง หนึ่งแปด สองแปด เก้า เอ่อ สองเก้า แปดศูนย์ แปดเก้า เก้าศูนย์ และเก้าหนึ่งเนาะค่ะ ท่านมากระจวดจาดได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ จวดจาดฟาดบึมไปเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของพี่พิมพ์ซาลาบะเฮว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่า งวดนี้ให้เก้าหนึ่งแปด หกหนึ่งแปด อัดเน้นๆหนึ่งแปดแปดหนึ่งว่าสั่นพี่น้องอ่ะมากระจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางของพี่บิมพี่พิมพ์สลับเฮเนาะค่ะ พี่น้องกันเทวดาก้นบ้านโคกยังบ่มาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ กะพยายามเต็มที่แล้วค่ะเพิ่นยังบ่มาเนาะจ้ะถ้ารอเบิ่งว่ารอบสองเพิ่นจะมาบ่เพราะว่าแต่ว่าสูตรนี้เพิ่นบ่มาเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะแนวทางโค้งสุดท้ายว่าซั่นเนาะจากอาจารย์เกษตรนาญาติหรือว่าหนุ่มราชเทวี วิ่งลูดเอ่อเลขติดบนศูนย์หนึ่งสองวิ่งลูดสองเนาะจ้ะเพิ่นให้มาพี่น้องค่ะแคปหน้าจอเลยจ้ะ วิ่งล่างแปดกับศูนย์เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าอัดเน้นๆบนหนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหกและศูนย์สองล่างแปดศูนย์แปดแปดแปดเก้าพี่น้องจ้าอ่ะมากระจวดจาดอำเภอได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของพี่หมื่นเนาะค่ะพี่หมื่นแล้วบอกว่าจังสี่ล่ะค่ะพี่น้องหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามแปดและเก้าเจ็ดจากแนวทางของพี่หมื่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบาแห้งเราเบาหลายไปได้พี่น้องไอเนี่ยเอ่อไอกลับขึ้นมาอีกคือเก่าแล้วเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าของแท้เอ่อ วาสนาเก่าสั้นว่าสั่งสองศูนย์หกและศูนย์ศูนย์หกว่าสั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ็ดรัชนกนะจ๊ะล่างเก้าหนึ่งบนห้าศูนย์หนึ่งและศูนย์หนึ่งคัดเน้นๆมาเอ็ดรัชนกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไนโค้งสุดท้ายว่าสั้น อ่าสี่แปดศูนย์ สี่ศูนย์สองและศูนย์หนึ่งอัดศูนย์ ลูดศูนย์วิ่งศูนย์ว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าแอดไนเพิ่นว่าเนาะค่ะ วิ่งศูนย์กับสี่ศูนย์หนึ่งนี่แหละเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตะดมแดนลำดวนเนาะจ้ะเน้นๆตะโดนคือศูนย์สามและแปดเก้าเนาะจ้ะสามตัวแปดศูนย์สอง แปดศูนย์สาม หนึ่งแปดเก้า หกศูนย์แปดเนาะจ้ะสองตัวอยู่ที่ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปดและห้าเก้าเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสามตัวบนระยะสั้นว่าสั้นพี่น้องหนึ่งหกแปด หนึ่งหก หนึ่งแปดและหกแป หนึ่งแปดมาแห้งหนึ่งแปดมาแห้งกอหมูค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าอยากถ้าให้สรุปก็คือหนึ่งแปดมาแห้งกอหมูเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขขันน้ำมนต์พระอาจารย์ เอ่อคนละที่เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า เอ่อมีอยู่เลขสามเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขสี่ขันน้ำมนต์เพิ่นอีหลีออกมาเป็นตัวเลขแบบนี้เลยเนาะค่ะ ถ้าหนึ่งสามเจ็ดเมื่อวานนี่ที่ยายไพศรีเว้าเนาะค่ะพี่น้องตรงกันกับพระอาจารย์ของยายไพศรีเลย เอ่อย้อนไปเบิ่งคลิปเมื่อวานเนาะจ้ะที่ยายไพศรีลงให้ตอนเย็นเนาะค่ะตอนห้าโมงบ่แม่นตอนรอบดึกเนาะ เพิ่นสิชนกันกับของยายไพศรีแม่นบ่ค่ะพี่น้องเจ็ดสามหนึ่งเนาะค่ะสามหนึ่งเจ็ดนี่แหละประมาณนี้แหละนะพี่น้องเนาะ ตรงกันเลยค่ะพี่น้องค่ะไปดูได้เลยค่ะที่ยายไพศรีไลฟ์เมื่อวาน ตรงกันกับเลขขันน้ำมนต์พระอาจารย์ยายไพศรีเลยเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขมีที่มาว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเจ็ดหนึ่งห้า สามห้าสองเก้าตัดหนึ่งห้าเจ็ดห้าและเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของพี่หมื่นเนาะค่ะพี่หมื่นแล้วบอกว่าอ่าชุดเน้นหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สามแปดแปดสามเนาะจ้ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางของพี่หมื่นแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสายลมและแสงแดด เลขเด่นงวดที่แล้วไม่ชนมาศูนย์งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนชนอยู่ที่ห้าและหกเนาะค่ะ ต่อไปค่ะพี่น้องคะ อันนี้แนวทางของนายหนุ่มว่าสันนายหนุ่มเราบอกว่าตำไทยเด่นห้าและแปด ห้าเจ็ดและหนึ่งห้าว่าสันพี่น้อง อาแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอสตางค่ะพี่น้องค่ะแอดใส่ตังให้มาวิ่งลูดบนหนึ่งเนาะจ้ะ วิ่งลูดบนล่างหนึ่งเนาะจ้ะหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดและหนึ่งเก้าอันนี้แนวทางแอสตางเนาะจ้ะวิ่งบนล่างหนึ่งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไอนามแอดไอนามบอกว่าฟันแปดเน้นๆว่าสั่นเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าแปดหกสี่ หกแปดแปด สองตัวที่อ่าแปดหกแปดสี่หกสี่เน้นแปดแปดว่าสั่นพี่น้องจากแนวทางของแอดไอนามเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด็กตากชุดเต็มว่าสั่นเนาะจ้ะสองตัวล่างเด็กตากพี่น้องจ้าแถวแรกอยู่ที่หนึ่งหกหนึ่งศูนย์เจ็ดหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสามหนึ่งแปดเจ็ดสามและเจ็ดแปดเนาะจ้ะอ่าเพิ่นบอกว่าสองตัวแถวอ่าแถวสองแปดหกแปดศูนย์สองสาม สองแปดแปดสามสองหกสองศูนย์และแปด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 มาแห้งเลยพี่น้อง ตื่นเช้ามาแปดแปดมาแรงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจับมัดให้เนาะจ้ะแนวทางคนหยุดยามาตัวค่าและแนวทางของ แอด เค อี จับมัดสามตัวค่ะพี่น้องแคปหน้าจอได้เลยนะจ๊ะสามตัวเน้นๆเหลือสามห้าศูนย์ สามหกเก้า สี่ห้าเก้าและหกสี่หนึ่งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าพี่น้องรอเนาะค่ะโค้งสุดท้ายของแอดฟินนิกเนาะค่ะมาแล้วจ้ะถ้าสี่มาว่าสันพี่น้องถ้าสี่มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นหนึ่งสี่ สองสี่และสี่เจ็ดแน่ๆอัดสองสี่สี่สองว่าสันพี่น้อง อ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะเนาะพิจารณาเป็นแนวทางได้สำหรับคันผู้ใดมักแนวทางถึงแนวทางเพิ่นเนาะจ้ะ จวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปโค้งสุดท้ายของอาจารย์เอกนักคำนวณเนาะค่ะ สรุปโค้งสุดท้ายอาจารย์เอกนักคำนวณมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะอ่ะแคปให้ดูชัดๆอ่าเพิ่นบอกว่าสรุปโค้งสุดท้าย เพิ่นบอกว่าเน้นๆมีชีสี่ชุดว่าซั่นพี่น้องไม่สี่ชุด <laughs> เพิ่นบอกว่า แปดหนึ่ง แปดสาม เก้าเจ็ดและเก้าแปดชุดเน้นคือศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าแปด หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งและเก้าแปดหนึ่งเนาะค่ะ แคปหน้าจอตัวรองได้เลยเนาะค่ะเนาะมาเบิงสรุปลาง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองและเก้าหกเน้นๆจากแนวทางอาจารย์เอกนักคำนวณเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะว่าจาใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพ่อ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า